อุ้ยครับเบิ่ง บานได้เสย โอ้เพียวครับปัว โอ้ยนะครับ งามเลยก่อแดงตุ่มนี่ อู้ผุดครับฝากกันไปอีกตุ่มหนึ่ง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับมื้อนี้พบพ้อกันอยู่ทั้งโคกทั้งป่าทั้งเขาเนาะว่าสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดครับ ยังบ่ทันได้พอดอกดอก <laughs> ก็หลังจากที่เห็ดก็ยุบไป หลายมื้อเติบเนาะก็อากาศมันดีครับเป็นเอาเอา เป็นครึมๆเอาเอา ลังหา บางที่เห็ดลอยออกก็เลยว่าสิพาพี่พาน้องขึ้นมาเลาะเบิ่งส่วนไม้นั่นก็อยู่เขาบังเหยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิคือเก่าครับ ช่วงนี้ เออเฮาบอกหมายชัดเจนบ่ได้เด้อครับเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นปิดป่าเนาะห้ามหาของป่าว่าซั่นแต่ว่าเฮาก็ แอบๆขึ้นมาเอาเนาะ <laughs> ก็ใกล้ที่ถึง เทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวเนาะพี่น้องทุ่งบัวสวรรค์ของเฮา เพิ่นก็สิเปิด ให้ท่องเที่ยวแล้วล่ะครับเพิ่นก็เลยปิดป่า แต่ว่าเฮาก็ขึ้นมาได้ขึ้นมาหาได้แบบว่ามาโคกที่ว่า บ่ได้ไปจอดรถ กีดขวางทางจราจรที่เพิ่นพานักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวนะพี่น้องเนาะเอาไปครับรุ่นครับมื้อนี้หมานบ่มื้อนี้พอสิได้แกงบ่ไปครับรุ่นไปน้ำกันเลย อ้าวครับดอกแรกแหกหมาน ก็แดงครับพี่น้อง อืมเห็ดกอครับอีกดอกหนึ่งเอ๊ะเห็ดกอออกใหม่บ่หรือจังใดนี่ เป็นตุ่มอยู่เลยครับ ทานเลือดครับอืมดอกนี้เน่าแล้ว ดอกนี้น่าจะได้อยู่ครับ พาพี่น้องมาเข่าห่มหาเห็ดกอเนาะนี่ครับต้นกอลักษณะต้นกอนี่นี่ เป็นใบใหญ่ๆเนาะนี่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ เห็ดก้อนี่จะออกเฉพาะใต้ต้นก้อเท่านั้น แล้วก็พุ่นอีกต้นหนึ่ง ต้นฝากกันไปพุ่นเนาะครับอีกต้นหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้ออกทุกต้นกอเด้อครับเด้อต้นใดมีเชื้อเท่านั้นครับถึงจะออกเนาะ นี่ครับ เข้าไปเลยครับ เรียบร้อยครับเห็นว่าถ้าต้นออกได้ครับอันนี้เขาก็เข้ามาหลายโฮมแล้วล่ะที่เคยออกแต่ก็บ่ได้ครับแต่ว่าก็ ห้อยพี่น้องเขาเจ้าเพิ่นเก็บไปก่อนครับเชียร์ไปแบบเชียร์แบบแหลกเอเล่เลยอะเนี่ยโฮมเนี่ยมีโฮมเนี่ยรอดครับพี่น้อง อุ้ยครับเบิ่ง บานได้เสย หากันแบบยาวๆเลยโฮมนี่พี่น้อง หม่องไหนมันเคยออกมันก็จะออกอยู่หม่องที่เขาเคยออกนั่นแหละครับ นี่เป็นตูมเนาะ เอ๊ะบ่แม่นเห็ดกอสิออกอีกบ่จังใดพี่น้อง อืมนี่ครับนี่ ดอกงามเลยพี่น้อง นั่นสองตุ่ม ผมนี่ก็น่าจะออกอยู่แค่บริเวณนี้มานี่ เบิ่งห้อยกระเจ้าย่างหากันจนเป็น ทางเลยครับ <laughs> ส่วนผมนี่ที่มาออกอยู่จุดนี้ครับนี่เบิ่งนี่มานี่ เบิ่งพี่น้องหมานบ่ นั่น เห็นบ่ครับเขาออกบ่หนีหม่องที่เขาเคยออกเลย ดอกงามนี่ตัวละพี่น้อง โอ้เพียครับพวก ตุ่มนี้ลีดีแท้ น่าจะเบิดละมั้ง ออกบ่เต็มที่นะพี่น้อง ถ้าออกเต็มที่นี่โว้ยอ้อมไปเบิดเลยนี่ แต่ว่าน่าจะออก <laughs> ออกบ่หลาย หมดแล้วครับ หมดแล้ว หุ่มนี่ถือว่าได้หลายดอกเลยพี่น้อง หุ่มนี่มาบ่ทันพระเจ้าครับ <laughs> ห้อยเคลียร์แบบโอ้ย ยังจักดอกบ่เนาะ <laughs> มันก็จะออกอยู่บริเวณนี้แหละครับ เห็ดกอเนาะผม ยังให้เฮาจักดอกบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มันก็เจ้าเคลียร์แล้ว เอ้าเห็นแล้ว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 ครับ อ้าว นานยังอยู่เด้ล่ะ อยู่ดอกหนึงละมั้งพี่น้อง <laughs> ถ้าเป็นเบามาหอดก่อนนะครับเบาจะเบาเบาจะหาเห็ดแบบนี้เนาะนี่ นี่ครับอย่างอย่างอย่างเคลียร์ได้นี่ จะเป็นลักษณะนี้ครับเบาสีบ่เคลียร์ออกหลายหรอกเพราะว่า ไปแต่มือหน้ามันก็ ดอกเขาบ่เห็นมันก็จะพ่นใบไม้นะครับ ห้อยมันพุ่นครับห้อยพุ่นเคลียร์ออกไปเบิดเลยเบิ่ง พุ่น ไปครับเขาโฮมต่อไปเฮา เห็ดก้อเขาครับย่างจนสิฮอดรถแล้วล่ะพี่น้องโอ้เห็ดทางอีหลีครับ เบิ่งเห็ดทานเลือดนี่ครับได้บ่นี่ โอ้ยครับ บ่ได้เลย อ๋อดอกนี้ได้ครับ โกแดงครับมีดอกเดียวห่ม โอ้ขาอ้วนบึกเลยครับ ฮู้นะครับ งามเลยกอแดงตุ่มนี่ อู้ผุนครับฝากกันไปอีกตุ่มหนึ่ง อย่างมาพอเห็ดเออกระด้างเห็ดบดพี่น้อง โอ้ มาออกยังเดือนมีตุนาล่ะครับ อืมดอกนี้ เอาบ่ได้แล้วครับ เอาได้พอซุปได้อยู่หรือมั้งน่าจะเป็นเห็ดซุปครับเอา เก็บไปโหลดเนาะพี่น้องเนาะเห็ดมันแห้งๆอยู่ อันนี้บ่ได้ครับ อืมอันนี้อ่อนเสียอ่ะพี่น้อง ดึงยากแท้ สุบได้อยู่นี่ครับ กระด้างเดือนมิถุนาว่าซั่น <laughs> อู้นี่หนอนกินหมดเลยครับเอาบ่ได้ กำหนึ่งอยู่ ครับพี่น้องกะ ย่างมาหอดรถแล้วล่ะเบิดหม่องไปเบิดหม่องสิหาครับ นี่แหละครับถ้ามาหอดโคก แจงแล้วเนาะแจงหรือว่ามาสวยจักหน่อยเนี่ย สภาพเห็ด แห้งแต่ออกห่างๆกะ จะเป็นสภาพนี้แหละครับ <laughs> เห็ดช่วงนี้มันห่างแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ห่างอีหลีครับสรุปผลงาน เห็ดก็คือเห็ดกอก็คือจังเริ่มสิออกใหม่นี่จังใดแบบใดเนี่ยบ่าวก็บ่มั่นใจเด้อพี่น้องเพราะว่า ห่มใดอ่ะที่มันออกนะครับ ห้อยกระเจ้าเคลียร์แบบโอ้ยแบบแหลกเอเล่เลยอ่ะพี่น้องแบบมุนปุ้ยอ่ะครับ ก็ถ้าเคลียร์แบบนั้นก็น่าจะอีกอาทิตย์นึงพุ่นละมั้งจังสิพ้ออีกดอกที่มันเหลือเนาะดอกที่มันยังเป็นตูมน้อยๆอยู่อ่ะ แต่คิดว่าบ่าวคิดว่าอู้น่าจะเบิดครับเพราะว่าเคลียร์เคลียร์คักโพดนี่ เห็ดเฮามื้อนี้ก็จะเป็นเห็ดกอเนาะแล้วก็สิมีเห็ดถ่านเลียดปนน้ำครับ ก็ได้เห็ดบดน้อยนึงเนาะก็ถือว่า ได้แกงล่ะครับนี่ได้แกงได้แกงแบบอิ่มเลยล่ะเนาะ <laughs> ใครอยู่ดอกพี่น้องก็ยังมีให้ได้เก็บพอได้แกงอยู่ครับอืม ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ประมาณนี้แหละครับจังได๋ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ